ตัวนี้เขาเรียกไม่มีปัญหาจุดด้อย บางตัวนี่นะมันจะมีจุดด้อยคือมีเขียวก็มี แต่เราไม่บอกว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเป็นบูลลี่เขาคือหมายความว่าลำลำลำดำดำเนี่ยมันไม่ได้ดำทั้งหมดนะมันมีเขียวปนก็มี แต่อันนี้ลำดำปีนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับไผ่แบล็คแอสเปอร์ ไผ่ตงลำสีดำครับ ตอนนี้เนี่ยครับ ตอนนี้ที่เห็นภาพอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะ สิบสาม ปีครับ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งแม่พันธุ์ก็คือได้มาจากบริษัทพามโค พามโคอยู่ฟลอริดาอเมริกาครับ สิบสาม ปีที่แล้วลุงแลกกันครูชาเตะ ชื่อชาวเตะ เป็นคนมาเลเขาย้ายไปอยู่นั่นแหละครับ ก็แลกกับลุงมานะครับ ก็ปัจจุบัน สิบสาม ปีแล้ว แต่ทำไม สิบสาม ปีไม่ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ครับ เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณที่ไม่เหมาะที่จะทำให้ลำโตนะ แล้วก็ลุงตัด ตัดเพื่อตอนกิ่งตลอดเลย ตอนกิ่งได้ แล้วก็ชำกิ่งได้ เห็นไหมครับ อยู่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยนะครับ ไม่ดำครับ ไม่ดำเพราะว่ามันมีขนมันคลุม แต่พอหลังจากข้างบนไปแล้วนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีสีดำปีเลย ตัวนี้มันจะได้เป็นไผ่ตรงแล้วครับ จะได้หลายเด้ง อันที่หนึ่งกินหน่ออร่อยนะครับ เหมือนหน่อตรงหวานเลยล่ะครับ ต่อมาก็คือลำใช้ประโยชน์กันเยอะครับ แหล่งกำเนิดอยู่อินโดนีเซียนะครับ เขาก็ใช้ลำทำบ้าน บ้านบาหลีนะครับ ของบ้านเอโรล่าฮาร์ดี้นะครับ เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูนะครับ อันนี้เขาก็ใช้พันธุ์นี้ครับ เป็นโครงสร้างหลัก ด้านในเนี่ยก็อาจจะเป็นจาวาแบล็กนะครับ แต่ตัวนี้ใช้ลำครับ ลำมันดำครับ ลำมันดำนะครับ ตอนนี้ที่โตสุดของเรานี่นะ ก็อยู่ประมาณหกนิ้วเจ็ดนิ้ว ตอที่เราตัดออกไปนะครับ แต่ว่ากอเนี้ยเราอาศัยเพื่อขยายพันธุ์นะครับ คนได้จากลุงไปเยอะเลยครับนี่ แล้วก็ลุงไปตามที่สวนมิสเตอร์เคเขาก็ให้เหตุผลให้ข้อมูลที่ดีคือ ตัวนี้เขาเรียกไม่มีปัญหาจุดด้อย บางตัวนี่นะมันจะมีจุดด้อยคือมีเขียวก็มี แต่เราไม่บอกว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเป็นบูลลี่เขาคือหมายความว่าลำลำลำดำดำเนี่ยมันไม่ได้ดำทั้งหมดนะมันมีเขียวปนก็มี แต่อันนี้ลำดำปีนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับเนี่ย ใหญ่นะครับ แล้วขยายก็ง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีหลายท่านสนใจครับสองสามวันสี่วันห้าวันที่ผ่านมานี่คนรับตัวนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีรายใหญ่กำลังจะมาครับเขาบอกเอาร้อยกิ่ง โอ้โหลุงตื่นเต้นดีใจครับ ซึ่งก็รออยู่นะครับ ก็ยังไงก็เนี่ยนะครับลุงว่ามันก็เป็นตัวมีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับลำดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบางอันมันเหี่ยวมันก็ไอ้นี่เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับ รูปที่เราตัดแก่เต็มที่มันถึงจะดำนะครับ แต่ถ้ายังไม่แก่เต็มที่เนี่ย อันนี้มันกำเก่าคร่ำคร่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับโครงสร้างบ้านไม้ไผ่นะครับ เป็นไผ่ตรงนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยนะก็น่าสนครับ หลายท่านก็มาเอาไปเพราะตัวนี้ขยายง่ายครับ มันก็ขยายโดยการตอนได้ขุดชำเง่าได้นะครับ แล้วก็ตอนกิ่งชำกิ่งได้หมดเลย คือต้นพันธุ์ของ Black Asper ครับ โอ้โหนี่ ชำไว้น่าจะ ชำด้วยตอนด้วยนะครับ นี่น่าจะโดยประมาณนะ น่าจะเกินห้าเดือน ดูรากสิครับนี่นี่นี่ดูราก รากแน่นเลย นี่แล้วต้องขอขอบคุณนี้ท่านนี้เอาไปแล้วหนึ่งกระถาง โอเคนะครับ นี่ให้เห็นนะครับ รากแน่นๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ ท่านใดที่ปลูกแล้วนะครับ มีข้อคิดเห็นยังไงปลูกตรงไหนโตไม่ไม่โตยังไงก็เอาไปใช้งานอะไรกันบ้างอ่าคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ